แม่อ่างเพิ่นดีคักเนาะ
หนาลูก หนาลึก
ได้กระดูกแข้งขาที่ใหญ่นะครับพี่น้อง ในความหนาความลึกครบ จ้ะ ชัดเจนนะครับ ป๊าด แม่ลูกผู้ใดครับนี่
อันนี้ลูกสาวเก้าเจริญ อายุ 2 ปี 7 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 145 บวกลบ
แม่กระดูกแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
ขาใหญ่เลยลูก
แม่ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
อันนี้ลูกสาวช้างอุดรจ้า เป็นสาวท้องแรกจ้า ท้องกับเพชรลำโขงได้ 3 เดือนลูก แม่สาวท้องแรก
เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ 143 บวกลบจ้ะ
อู้ย พี่น้องมาดีคักนะครับ ลูกสาวช้างอุดร จ้า นะครับ โอ้ย แม่หน้าเพิ่นเนาะ
หน้าดังตังคม
ได้ความงามครบชัดเจนนะครับ
อันนี้ลูกล้าน 5 แสน อายุ 17 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 138 บวกลบจ้ะ
แม่กระดูกแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
กระดูกแข้งขา หัวกะโหลกใหญ่
แม่ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้ลูกสาวเก้าเจริญ อายุ 17 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 138 บวกลบจ้ะ
แม่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ แม่ คลิปนี้เอาหยังมาฝากพี่น้องครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะลูก
คลิปนี้มาจากรายการครับ
คลิปนี้มีหกตัวหกรายการจ้ะ
เอาแม่ครับ ขออนุญาตสอบถามจักหน้อย แม่คือเปิดไวแท้ครับคลิปอ่ะ
อันคลิปก่อนมันเบิดแล้วลูก
เบิดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่คือขายดีนะครับ
พอได้ขายจ้ะลูก
พอได้ขายเนาะ
จ้ะ ราคาแบ่งปันลูก
พี่น้องครับ ผมถือว่าแม่นะครับ จะเป็นคนที่หาควายเก่งนะครับ แล้วก็ตัวควายคือค่อนข้างจะสมเงินครับแม่
จ้า
พี่น้องสามารถเอาไปเลี้ยงและไปต่อยอดได้เนาะ
แม่นจ้ะลูก
แม่ถิ่มที่อยู่แล้วโทรให้พี่น้องจักหน้อยแน่
อยู่บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรก็ 0910069498 จ้า
ครับแม่ ให้รายละเอียดตัวแรกเลย
อันนี้สายเพชรอุดรจ้า มีลูกมาแล้วสองตัว ตอนนี้ผสมเพชรตะวันได้ 20 วันจ้ะลูก
แม่เพิ่นสูงบ่ครับ
สูงอยู่ที่ 142 บวกลบจ้ะตัวนี้
แม่อ่างเพิ่นดีคักเนาะ
หนาลูก หนาลึก
ได้กระดูกแข้งขาที่ใหญ่นะครับพี่น้อง ในความหนาความลึกครบ จ้ะ ชัดเจนนะครับ โอ้ แม่เป็นควายแม่ใหญ่เลยครับแม่นี่
ใหญ่อ่างเลยลูก
เล็บคักเนาะแม่เนาะ
เล็บหนาคักเนาะ งามๆ ลูก เล็บหนาขาใหญ่เลยลูก
ป๊าด แม่เปิดหลายปานใดเนาะ
ตัวนี้แม่เปิดไว้ที่ 59,000 บาทจ้ะ
พี่น้องครับ ควายแม่บักใหญ่ครับ ก็คือจะเป็นควายแม่พันธุ์นะครับ แม่
จ้ะ แม่บอกแม่พันธุ์ได้ลูก
อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไปยืนคอกยืนลงได้เลย ป๋าพี่น้องเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนครับ
วงเขาเปิดกว้างเลยลูก
หน้าสวย
จ้ะ
ตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนครับพี่น้อง
จ้ะ
ป๊าดแม่ ปากใหญ่คักเนาะ
ปากใหญ่กินเก่งลูก
อุ้ย เป็นแต่เล่าหยาคักเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้นิสัยคือความนิ่ง
ความนิ่งความเชื่อง
นะครับพี่น้อง เวลาแม่คือเพิ่นสำหรับพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ที่เอาไปเลี้ยงก็
แม่นจ้ะลูก
ปลอดภัยกว่าเจ้าของนะครับ แม่น เด็กน้อยผู้หญิงผู้หญิงสามารถเลี้ยงได้ครับ
จึงเชื่องเลยลูก เล็บหนาขาใหญ่ลูก
ครับ อกเพิ่นเด้อ
อกหนาขาใหญ่
แม่เล็บนี่ยอมรับเลยเนาะ
เล็บยังงามเลยลูก
โอ้ย พี่น้องหนาคักปานเล็บกะลาเลยนะครับ เอาแม่ย่างให้พี่น้องเด้อมึงจักหน้อยนะครับ
ไปลูกไป
ผมอยากให้พี่น้องได้เห็นทุกส่วนไหมครับ
หางก็สวยนะลูก เต้านมบักใหญ่
เอาเบิ่งหางเด้อครับเป็นไง
หางหนา หางลาม
แม่ท้ายเพิ่นใหญ่คักเนาะ
ใหญ่ลูก
ป๊าด พี่น้อง เป็นควายที่ท้ายใหญ่ ท้ายเปิดดีคัก ขนหางใหญ่นะครับ หางยาว หางลึก ครบชัดเจนครับ
จ้ะ
แม่นี่ล่ะคือเป็นแม่พันธุ์
แม่นจ้ะลูก
ได้แน่นอนครับ
แม่บอกแม่พันธุ์ยืนคอกยืนโรง
แม่เป็นตาจ่ายลูกดีเนาะ
เต้านมบักใหญ่เลยลูก
อุ้ย เอาแม่ย่างเลยครับ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ท่าย่างท่าเดินนะครับ ปกติดีทุกอย่าง แม่เพิ่นยืนดีคักเนาะ
เชื่องเลยลูก
โอ้ พี่น้อง เป็นควายแม่ใหญ่นะครับ ที่นิ่งที่เชื่องนะครับ การยืนนี่คือจั่งจับวางไว้แม่
แม่นเด้อ เชื่อง
โอ้
อยู่หม่องใดก็อยู่ กินก็เก่ง
โอ้ย ความหนาความลึกนี่เด้อพี่น้อง แม่บ่อยากพากเนาะ ตอน
แม่นจ้ะลูก
เนาะ
ก็จะจ่ายลูก ยังงามแต่ลูกดูดิ
แม่เคยเห็นลูกเพิ่นล่าสุดบ่
ลูกเพิ่นล่าสุดตัวใหญ่มากลูก
บ่พลาดครับพี่น้อง ได้ขนาดนี้นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ กระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่คักไหมครับ
เล็บขาใหญ่ลูก
เล็บนี่ยอมรับแม่
เล็บหนาขาใหญ่
หนาคักเลยครับ อกบักพร้าวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง แม่ครับ ตัวนี้สำหรับแม่คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
แม่ว่าได้อ่างได้ลึกลูก กระดูกแข้งขาใหญ่ จ่ายลูกดีนะลูก แม่พันธุ์ใหญ่ๆ แบบเนี้ย
ราคาเปิดไว้ครับ
เปิดไว้ที่ 59,000 บาทลูก
แม่ก็ถือว่าบ่แพงดอกครับ
จ้ะ
ได้แม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ แต่ก่อนนี่มีเฉียด 200,000 ครับแม่
แม่นจ้ะลูก
แบบนี้เลยครับ
หนาๆ แบบนี้
เอาพี่น้องครับ คันพี่น้องมักเด้อ พี่น้องสู้เท่าใดครับ ไหวเท่าใด ให้คุยกับทางแม่อ้วนเลย
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า งามๆ
ได้ทุกราคาครับ บ่ต้องอายเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ มีเท่าใดโทรมาถามแม่เลยจ้า
ครับ ครับแม่ รายการที่สอง
จ้า
ป๊าด แม่ลูกผู้ใดครับนี่
อันนี้ลูกสาวเก้าเจริญ อายุ 2 ปี 7 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 145 บวกลบ
แม่กระดูกแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
ขาใหญ่เลยลูก
ป๊าด พี่น้องสังเกตขาควายกับขาคนครับ
<laughs>
ขาควายนี่ใหญ่คักแม่
ใหญ่เลยลูก
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียจ้ะลูก
อุ้ย พี่น้อง กระดูกแข้งขาปานควายผู้น้อยไหมครับ แม่จังซี่เขาเปิดหลายปานใดครับ
ตัวนี้แม่เปิดไว้ที่ 63,000 บาทจ้ะ
พี่น้องครับ ควายงามกะ สำหรับผมนะครับ ผมถือว่าสมราคาครับ
สมราคาจ้ะลูก
แม่ก็เปิดไว้กะนิดนึงครับ เพราะว่าคือควายเพิ่นจะได้งามครบชัดเจนทุกอย่างครับ
จ้ะ
คันพี่น้องสู้ราคาไหวนะครับ หรือสู้เท่าใดให้คุยกับทางแม่เลยครับ มาพี่น้องครับ มาเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนครับ โอ้ แม่เพิ่นได้แข้วฟันคู่หนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะลูก ได้ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
อายุประมาณ 2 ปีกว่า
จ้ะ 2 ปี 7 เดือนลูก
หัวโหนกใหญ่ไหม
หัวโหนกหนาเลยลูก
ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ครบชัดเจนนะครับ
จ้ะ
แม่วงเขานี่ตกขั้นซ้อนเนาะ
แม่นจ้ะลูก งามๆ เลยลูก
โอ้ พี่น้องทั้งไทยทั้งสวรรค์ครับ
<laughs>
แม่ใหญ่แท้เด้อตัวนี้ครับ
ใหญ่แท้เด้อลูก
โอ้ย ขาเพิ่นเป็นลำเลยพี่น้อง
ไปหาพ่อพันธุ์ใส่เอาลูก เล็บหนาขาใหญ่
แม่อนาคตดีแท้ตัวนี้
ตัวนี้ดีค่ะ
ยอมรับเลยครับ
หน้าหนาเลยลูก
บ่แพงดอกพี่น้อง สมัยก่อนนี่ 200,000 แม่
200,000 ญาติกันลูก
บ่ขาด ญาติกันพร้อม เอาแม่อยากเห็นบั้นท้ายเพิ่นนะครับ ย่างเลยครับ
จ้าลูกอ่ะ
อยากให้พี่น้องได้เห็นทุกส่วนครับ
เล็บหนาขาใหญ่เลยลูก
เอาเบิ่งบั้นท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ คักอยู่แม่บั้นท้ายเพิ่น
หนา
บั้นท้ายหนาใหญ่เปิดคักพี่น้อง คนหางก็ใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้าลูก
หางยาวอยู่เลยครับพี่น้อง แต่ว่า
หางยาวหางลึกอยู่ลูก
อยากจะเหมือนกับว่าหางเพิ่นลนเนาะ
แม่นจ้าลูก
แต่ว่าสิ่งพวกนี้เขาสามารถไปเติมไปแต่งได้เด้อครับ
แม่นจ้าลูก
แม่ย่างเลย อุ้ย สะออนพี่น้อง สะออนแข้งขาเพิ่น ตัวนี้สำหรับแม่คิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
แม่ว่าหน้าตางามจ้ะลูก ขาใหญ่ สมส่วนนะลูก
คือร่างกายเพิ่นสมูททุกอย่างนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นนะครับ กระดูกแข้งขาที่ใหญ่นะครับ เล็บเพิ่นหนา ได้ความหนาความลึกนะครับ ยาวๆ สไตล์ของเก้าเจริญเลยครับ
แม่นจ้ะลูก
เวลาพี่น้อง คันพี่น้องอยากเลี้ยงและพัฒนาอยู่เด้อ ก็แนะนำสาวน้อยตัวนี้ครับ พี่น้องเอาไปเลี้ยงไปพัฒนา ลูกออกมาตัวเดียวจบเลยครับแม่
แม่นจ้ะลูก
เป็นราคาเนาะ
เป็นราคาเลยลูก
แม่เปิดราคาไว้ครับ
เปิดไว้ที่ 63,000 บาทจ้ะ
ครับพี่น้องแนะนำเด้อ คันพี่น้องอยากได้ครับ พี่น้องสู้เท่าใดครับ ไหวเท่าใด ให้คุยกับทางแม่อ้วนครับ
จ้า
ครับแม่ รายการที่ 3
จ้า รายการที่ 3 จ้ะลูก
ป๊าด แม่ตัวนี้สูงคักเนาะ
สูงใหญ่
แม่ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
อันนี้ลูกสาวช้างอุดรจ้า เป็นสาวท้องแรกจ้า ท้องกับเพชรลำโขงได้ 3 เดือนลูก แม่สาวท้องแรก
เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ส่วนสูงอยู่ที่ 143 บวกลบจ้ะ
อู้ พี่น้องมาดีคักนะครับ ลูกสาวช้างอุดรนะครับ
จ้า
แม่ตัวนี้แม่เพิ่นใหญ่บ่
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 147 จ้ะตัวนี้
โอ้ พี่น้อง แม่บ่ใหญ่แท้ บ่จ่ายลูกได้ขนาดนี้ครับ
งามๆ เลยลูก
แม่อยากรู้ราคาแล้ว
ราคาแม่เปิดไว้ที่ 67,000 บาทจ้ะ
พี่น้องครับ ก็ถือว่าสมค่าดอง
จ้าลูก
สมราคาแล้วครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง
เพิ่นก็ได้ความงามนะครับ ครบชัดเจนนะครับ กระดูกแข้งขานี่ใหญ่แท้พี่น้องบอกเลยครับ โอ้ย แม่หน้าเพิ่นเนาะ
หน้าดังตังคม
ได้ความงามครบชัดเจนนะครับ หน้าคมคักแม่พี่น้อง
จ้ะ หน้างามๆ ไหมลูก
โอ้ แม่เขานี่เนาะ
เขาเปิดกว้างเลยลูก
แม่ผมว่าคือช้างอุดรแหละแต่ว่าหากหน้าเขานี่เก่งคัก
จ้ะ
เก่งกว่าพ่อครับ
หน้างามไหมลูก
หน้างามแม่แม่ ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ครบชัดเจนเลยพี่น้อง
ขาใหญ่ๆ เลยลูก
โอ้ แม่แข้งขาเพิ่นเนาะ
เล็บหนาขาใหญ่เลยลูก
โอ้ย ได้ถึงความใหญ่ถึงความยาวครับ แข้งขาเพิ่น เล็บเพิ่นก็หนาครับ โอ้ แม่มักหน้าตาเพิ่น
หน้าตาสวยแล้วลูก
โอ้ เอาแม่ย่างเลยครับ
อ่ะลูก อ่ะ ป่ะ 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 หางก็ยาว
ขอเบิ่งบั้นท้ายจักหน่อยครับแม่
อ่ะลูก อ่ะ
แม่ตัวนี้ท้ายก็ดีคักเนาะ
ท้ายดี หางสวยลูก
ว้า พี่น้อง ท้ายดีทุกตัวเลยครับ เป็นควายที่ท้ายใหญ่ ท้ายโด่งนะครับ
จ้ะ
โคนหางนี่ใหญ่แท้แม่
ใหญ่แท้ลูก
ยอมรับเลยครับ หางยาวหางลึกนะครับ โอ้ โอ้ แม่มาดีตัวนี้สูงอีกหลายเลยครับ
มาดี จ้ะ
ลูกสาวช้างอุดรนะครับ แม่มีใบครบชัดเจน
ครบชัดเจนลูก
ทั้งตัวเพิ่น
แม่นจ้ะ
และในท้องบ่ครับ
จ้ะ
เอา พี่น้องครับ ชัดเจนทุกอย่างเด้อ
จ้ะ
แม่ย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ
ยาว สูงยาวลูก สูงยาว หน้าตาสวย
แม่ยอมรับเลยสูงยาวคักแท้
แม่นจ้ะลูก
ครับแม่ ตัวนี้ก็เพิ่นได้ความนิ่งความเชื่องเนาะ
เชื่องลูก
โอ้ พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ เพิ่นเป็นควายงามที่สมบูรณ์แบบนะครับ จ้ะ แต่จะขาดเรื่อง
น้ำเลี้ยงจักหน่อยลูก
เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก ไปเติมเอาลูก
ความสมบูรณ์จักหน่อย แต่ว่าสิ่งพวกนี้สามารถไปเติมมาแต่งได้เด้อ สำหรับแม่ ตัวนี้คิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
แม่ว่าได้ยาวได้สูงหน้าตาสวยลูก สาวท้องแรกด้วย ปัตตกรรมสองชั้น
อนาคตไปไกลแท้
เนาะ แม่นจ้ะลูก
พี่น้องครับ ก็เบิ่งคร่าวๆโดยรวมนะครับ ก็คือจะไปทางช้างอุดรนะครับ
แม่นจ้ะลูก
แต่ก็จะได้เรื่องหน้าตาที่งาม
งามจ้ะ หน้าสวย
ขึ้นมาเนาะ ราคาเปิดไว้ครับแม่
เปิดไว้ที่ 67,000 บาทจ้ะลูก
ครับ พี่น้องครับ คันพี่น้องว่าสมราคานะครับ เท่าใดนะครับ ให้คุยกับทางแม่เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก จ้า
ให้คุยกันครับ
ให้คุยกันจ้ะ มีเท่าใดโทรมาถามแม่เลยลูก
ผมอยากให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยง ไปดูแล ไปพัฒนาต่อครับ จ้า แม่ ลูก คือควายดีขนาดนี้
แม่น
พัฒนาง่ายครับ
แม่นจ้ะลูก
ลูกออกมาจบเลยครับ
จบ
เนาะ
แม่เพิ่นได้มาพร้อมแล้ว
โอ้ย แม่สะออน <laughs> ไปแม่เบิ่งตัวใหม่ครับ
จ้า ไปลูกไป
ครับแม่ รายการที่ 4 เนาะ
จ้าลูก
ลูกผู้ใดครับ
อันนี้ลูกล้าน 5 แสน อายุ 17 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 138 บวกลบจ้ะ
แม่กระดูกแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
กระดูกแข้งขา หัวกะโหลกใหญ่
พี่น้องครับ ได้ความหนาความลึกนะครับ ลำตัวยาวๆนะครับ สไตล์ของล้าน 5 แสนเลย
จ้า
กระดูกแข้งขานี่มาดีแท้แม่
มาดีเลยลูก
โอ้ สาวน้อยในขณะนี้ถือว่าเก่งนะครับพี่น้อง แม่ตัวนี้แม่เพิ่นตัวใหญ่บ่ครับ
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 146 จ้ะตัวนี้
โอ้ ถือว่าตัวใหญ่เลยครับแม่
ตัวใหญ่แล้วลูก
แม่ครับ ตัวนี้แม่เปิดหลายปานใดครับ
ตัวนี้แม่เปิดไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
แม่ก็เปิดราคาพอฟังเลยเนาะ
ราคาแบ่งปันจ้ะลูก แบ่งปันไปพัฒนาลูก
แม่ว่า 35,000 ลมส่งนี่ได้บ่เนาะ
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
แม่ได้อีก
<laughs> ใกล้ๆ โทรมาคุยกับแม่เลยลูก
ครับ คันพี่น้องอยากลดได้หลายนะครับ ให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับมาต่อรองราคาหน้าคอกกับแม่อีกทีหนึ่งเด้อครับ
จ้ะ
จ้ะ พี่น้อง เอาแม่ครับ อยากเห็นหน้าตาเพิ่นครับ
หน้าตาสวยๆเลยจ้ะ
โอ้ แม่หัวเพิ่นใหญ่คักเนาะ
หัวใหญ่ลูก
หัวโหนกคักไหมครับ
หัวโหนกใหญ่เลยลูก
แม่วงเขานี่สไตล์ของล้านห้าแสนเลยนะครับ จ้ะ โอ้ หน้าตางามครับพี่น้อง
หน้าสวยเลยลูก หน้าสวย ขาใหญ่
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่มีครับพี่น้อง
มีจ้ะ
นี่ครับ หน้าอกใหญ่เปิดๆ เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กระดูกแข้งขานี่
ขาบักใหญ่เลยลูกขา
แม่นะครับ ควายสิใหญ่
จ้ะ
แต่ว่าก็ต้องรออายุอีกหน่อยเนาะ
จักหน่อยจ้ะลูก
ประมาณได้ลูกหนึ่งลูกสองครับพี่น้อง ให้ลูกติดท้องนี่ ควายสิใหญ่เนาะแม่เนาะควายกินเก่งขึ้นนะครับ
แม่นจ้ะลูก
แม่น เพิ่นก็สิใหญ่ตามอายุเพิ่น
จ้ะ
เอาแม่ย่างให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ
ตัวนี้จุดเด่นเขาหางสวยจ้ะลูก
ป๊าด แม่หางเพิ่น
หางยาวเลยลูก
ป๊าด พี่น้องเกือบลากดินเลยนะครับ แม่ตัวนี้ก็ท้ายหนาคักเนาะ
หนา
ท้ายใหญ่ท้ายเปิดดีครับ โคนหางใหญ่หางยาวเลยครับ
หางยาวหางลึกเลยลูก
โอ้ แม่คือคัดได้ควายท้ายดีๆ หน้าตางามๆ มันเนาะ
งามๆ นะลูก
แม่ตัวนี้ผิวพรรณเพิ่นก็เป็นสีดอกเลา
สีดอกเลา
นะครับ เป็นผิวพรรณที่งามนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
จ้ะ
แม่ครับ ย่างให้พี่น้องได้เบิ่งสวดทรงเพิ่นครับ
จ้ะ จ้ะ มา มา มาจะจบแล้วลูก
โอ้ พี่น้องย่างดีครับ จูงง่ายๆ เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ เชื่องๆ เลยลูก
เป็นควายที่นิ่งๆ นะครับ เชื่องๆ เลย ตัวนี้ก็ถือว่ามาดีอีกตัวหนึ่ง
มาดีเนาะ จ้ะลูก
สาวน้อยนะครับ อนาคตแม่พันธุ์นะครับ ผมถือว่าเกรดประกวดได้เลยแม่
แม่นจ้ะ งามๆ เลยลูก
กระดูกแข้งขาได้ขนาดนี้นะครับ เนื้อหนังมาดีขนาดนี้ ตัวนี้สำหรับแม่คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
ขาใหญ่ หัวกะโหลกก็ใหญ่แล้วลูก ขาใหญ่หางสวย
นี่คือจุดเด่นนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
ของแท้เลย
ของแท้เลยลูก
แม่ครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้
เปิดไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
เอาพี่น้องครับ คันพี่น้องอยากได้ควายนะครับ อนาคตแม่พันธุ์สายเลือดดีๆ
จ้ะ
ประวัติพันธุกรรมชัดเจนแบบนี้
จ้ะ
พี่น้องมีเท่าไหร่ครับ สู้เท่าไหร่ ให้คุยกับทางแม่อ้วนเด้อ
จ้ะ
ครับ ครับแม่ รายการที่ 5 เนาะ
จ้าลูก
แม่ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้ลูกสาวเก้าเจริญ อายุ 17 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 138 บวกลบจ้ะ
ป๊าด พี่น้อง ตัวนี้ก็บ่แพ้ตัวที่แล้วเด้ครับ
แม่นจ้ะลูก
ลูกสาวเก้าเจริญแม่
งามๆ เลยลูก
แม่ผิวพรรณลำตัวนี่คือพ่อคักเนาะ
แม่นจ้ะลูก
กระดูกแข้งขานี่ก็มาก่อนเลยครับ นี่ล่ะพี่น้อง คือควายสิใหญ่นะครับ ต้องเป็นควายโครงสร้างแบบนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ขาใหญ่นะครับ เล็บหนา
เล็บหนา นะครับ ขาใหญ่ลูก
แม่ตัวนี้แม่เคยเห็นแม่เพิ่นบ่
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 146 จ้ะตัวนี้
เป็นควายที่แม่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
ถ้าเกิดบ่ใหญ่แท้บ่จ่ายลูกได้ขนาดนี้ครับพี่น้อง
จ่ายลูกงามนะลูก
เพิ่นได้ความนิ่งนะครับความเชื่องนะครับ
เชื่อง
สำหรับพี่น้องที่เอาไปเลี้ยงต่อแม่แบบนี้นะครับ
แม่นจ้ะลูก
ปลอดภัยต่อเจ้าของนะครับ เอาแม่ผมอยากเห็นหน้าตาเพิ่นครับ
หน้าตาสวยๆ เลยลูกอะ
แม่ครับ ก่อนที่ไปเบิ่งหน้าตาเพิ่น ถามราคาก่อนเลย
ราคาแม่เปิดไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
ซ้ำกับตัวที่แล้ว
แม่นจ้ะ ยกแพ็คคู่ราคาพิเศษลูก
บ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ แม่ คันยกคู่นี่วาง 70,000 ได้บ่เนาะ
โทรมาหาแม่เลยจ้ะ
ได้หลาย
อยู่ใกล้ อยู่ใกล้จ้ะ
เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
ครับ เอาพี่น้องไปเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนครับ แม่หัวนี่เพิ่นใหญ่คักเนาะ
หัวใหญ่เลยลูก
ป๊าด พี่น้อง แม่คัดควายแต่ละตัวไหมครับ
งามๆ
มีแต่หัวใหญ่ๆ หน้างามๆ นะครับ
จ้ะ
ตัวนี้ก็บ่แพ้ตัวอื่นเด้พี่น้อง นี่ครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ครบชัดเจนนะครับ
ครบชัดเจนจ้ะ เล็บหนาขาใหญ่
แม่ ลูก เขานี่ก็งามคักเนาะ
แม่นจ้ะ
เขานี่คือสไตล์ของเก้าเจริญนะครับ แม่นจ้ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งอกเพิ่นเด้อครับ เบิ่งให้ชัดเจนทุกอย่าง
เชื่อง ครับ พร้อมลูก
แม่เห็นบ่แม่ สะออนกระดูกแข้งขาเพิ่นครับ
ขาใหญ่เลยลูก
ผมยอมรับเลยครับ คือแม่หาควายนี่ดูกใหญ่ทุกตัวครับ แม่นจ้ะ พี่น้อง แล้วก็ท่าย่างท่าเดินนี่ดีพร้อมนะครับ คือแม่ก็จะเลือกเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับพี่น้องที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ
แม่นจ้ะ ผู้ใดไปพัฒนาต่อสบายเลยลูก เชื่อง
ก็คือซื้อไปนี่คือจบแล้วแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
แม่ก็เฮ็ดครบทุกอย่าง แม่เป็นคนที่คัดแล้ว ก็คือจั่ง QA แล้วแม่
แม่นจ้ะ
คัดของดีของงาม QA QC มาฝากพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เอาไปเลี้ยงและไปพัฒนาต่อนะครับ จ้ะ คือต่อยอดได้ง่ายเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
เอาแม่ขอเบิ่งท้ายจักหน่อยครับ
เอาลูกอ่ะ
แม่เพิ่นก็เป็นควายที่ท้ายโด่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นควายที่บั้นท้ายใหญ่ บั้นท้ายเปิดครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะมองว่าเพิ่นจะขาดเรื่องเนื้อหนังครับแม่
แม่นจ้ะ
ความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าสิ่งพวกนี้พี่น้องสามารถไปเติมไปแต่งเรื่องผิวพรรณนะครับ เนื้อหนังนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะลูก
เฮ็ดบ่ยากดอกแม่
จ้ะ
ขอให้เพิ่นมีโครงสร้างที่ดีแล้วครับ
โครงสร้างมาเต็มเลยลูก
เอาแม่ครับ ย่างไปเลยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ไปลูก
ตัวนี้สำหรับแม่คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
แม่ว่าได้สูงได้ยาวจ้ะลูกตัวนี้ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยก็ไปเติมเอาลูก
เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะลูก
ขอให้เพิ่นมีโครงสร้างที่ดีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เรื่องเนื้อหนังนะครับ เรื่องความสมบูรณ์ พี่น้องสามารถไปเติมไปแต่งได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะลูก
โอ้แม่ ตัวนี้ก็สะออนแข้งขาเพิ่นแหละครับ
แข้งขาใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ทุกตัวเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะลูก
เอาแม่ครับ ตัวนี้แม่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
ครับพี่น้อง ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ จ้ะ ประวัติพันธุกรรมชัดเจนนะครับ
ชัดเจนลูก
ครับแม่ ตัวที่ 6 เนาะ
จ้าลูก ตัวสุดท้ายจ้ะ
ตัวสุดท้าย แม่ที่เด็ดเลย
ปิดท้ายราคาพิเศษลูก
ไซส์มินิ
ไซส์มินิน่ารัก
แม่ตาซังเนาะ
น่ารัก
ลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้ลูกสาวหยกมงคลจ้ะ อายุ 10 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่ 125 บวกลบจ้ะ
แม่เพิ่นใหญ่ปะครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 145 จ้ะตัวนี้
โอ้ แม่เพิ่นสายใดครับ
แม่เพิ่นสายเพชรอุดรจ้ะ
โอ้ แม่ขย้อนเพิ่นเนื้อหนังเพิ่นดีแต่น้อยเนาะ
มาเต็มเลยลูก
แต่ว่ากระดูกกับแข้งขาบ่แพ้ตัวที่แล้วนะพี่น้อง แม่ตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่ลูก
เล็บหนาพร้อมครับ ราคาเปิดไว้ครับ
ราคาแม่เปิดไว้ที่ 25,000 บาทจ้ะ
แม่ตัวนี้แม่แยกแม่เพิ่นมาบ่
แม่นจ้ะ
สนเขาใหม่บ่ครับ
สนเขาใหม่ลูก
โอ้ แต่ว่าเก่งเนาะ
ยังนิ่งอยู่จักหน่อยอยู่
เพิ่นนิ่งไหมครับ แต่ได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วครับแม่
แม่นจ้ะลูก
ปกติควายน้อยสนเขาใหม่เพิ่นจะเจ็บจมูกเพิ่นครับ
แม่นจ้ะ เพิ่นบ่ให้จับเด้อลูก
โอ้ พี่น้องเบิ่งดูล่ะครับ ตาซังตาซังครับ เป็นควายเบิ่งง่ายแท้ครับ ลำตัวนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ได้ความหนาความลึกครบชัดเจนเลยครับ
ความหนาความลึกยาวด้วยลูก ตัวยาว
แม่ขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
อ่ะลูกอ่ะ หน้าตาสวย
โอ้ แม่ หน้าเพิ่นชัดเจนคักเนาะ ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ใหญ่คักเลยครับ
อ่องคอชัดเจนลูก
พี่น้อง หัวโหนกใหญ่ครับ วงเข่านี่ก็เปิดกว้างเลย
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายงามนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอกเพิ่นเด้อครับ อกใหญ่ๆ เปิดๆ นะครับ แม่กระดูกแข้งขา
ใหญ่เลย
ควาย 8-9 เดือนได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วเนาะ
จ้ะ
ถือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงนะครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งเด้อ แนะนำครับพี่น้อง สำหรับอนาคตนะครับ แม่พันธุ์นะครับ ได้เรื่องเนื้อหนัง
จ้ะ
แม่ความงามหน้าตา
แม่นจ้ะ
แม่น เพิ่นชัดเจนมาก่อนเลยครับ เอาแม่ย่างเลยครับ ให้พี่น้องได้เห็นทุกส่วนครับ แม่ตัวนี้ก็ท้ายดีคักเนาะ
แม่นจ้ะลูก
เป็นควายที่เก็บกระดูกแต่น้อยเลยพี่น้อง เป็นควายที่ท้ายใหญ่ท้ายเปิดนะครับ บั้นท้ายนี่เต็มเลยแม่
เต็มเลยลูก
โอ้ย ตาซังแม่พี่น้อง บั้นท้ายก็ใหญ่ครับ โคนหางใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ โคนหางใหญ่
หางยาวหางลึกเลย
ลำตัวยาว
อ่ะแม่ย่างเลยครับ แม่ก็เก่งเลยเนาะ จูงง่ายเนาะ
จูงง่ายลูก เชื่องๆ เลยจ้ะ
ครับแม่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่นิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ขนาดเพิ่นสนเขาไหมแม่พี่น้อง เพิ่นยังให้แม่
จับอยู่
ได้จัดท่าเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จังว่าละแม่ ควายมีเขี้ยมีสายครับเพิ่นจะเป็นควายที่ยืนเป็นนะครับ
แม่นจ้ะ
ยืนนิ่งแล้ว
เชื่อง
นิสัยใจคอเพิ่นเชื่องครับแม่ ตัวนี้ครับ สำหรับแม่คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
ตัวนี้ได้ความลำตัวยาว อกหนาก็ขาก็ใหญ่ลูก อนาคตก็ไปไกลเหมือนกัน ราคาเบา
ๆ เปิดไว้ครับ
25,000 บาทจ้ะ
แม่คือเปิดคือเนาะ
ราคาแบ่งกันจ้ะลูก แบ่งปันกัน
ราคานี่ยังให้ต่ออยู่บ่ครับ
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
ต่อได้เนาะ
จ้า
พี่น้องครับ นี่เด้อ อนาคตแม่พันธุ์นะครับ พันธุกรรมประวัติชัดเจนเลยถ้าพี่น้องอยากได้โทรนะครับ
จ้ะ
สอบถามกับทางแม่อ้วนเลยครับ
จ้า
ผมแนะนำครับพี่น้อง ในราคานี้พี่น้องสามารถจับต้องได้
แม่นจ้ะลูก
เกษตรกรผู้มีทุนหน่อยครับ
แม่นจ้ะ
แบบนี้แล้วแม่ดีแล้วครับ
แบ่งกันไปพัฒนาลูก
ครับ เอาแม่ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ ครับที่หาของดีเนาะ
จ้า แม่นจ้ะลูก
ในราคาพี่น้องจับต้องได้มาให้แบบนี้เด้อแม่
จ้า
ตลอดเรื่อยๆ เนาะ
จ้าลูก
ครับ เอาแม่ครับ ถิ่มท้ายแล้ว แม่สิมีหยังฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้บ่ครับ
ฝากถึง FC ใหม่เก่าด้วยจ้า ที่ติดตามแม่อ้วนจ้า ราคาก็ลดได้ทุกตัวคือเก่าจ้า แพ็คคู่ราคาพิเศษเหมือนเดิม ส่งฟรีภาคอีสาน
ครับแม่
จ้ะ
อยู่ใกล้อยู่ไกลหม่องใดเนาะ
แม่นจ้ะ โทรมาเลยลูก
ครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เด้อ แม่เปิดราคาไว้ทั้งเบิดหกรายการนะครับ
จ้าหกตัวหกรายการลูก
คันผมถ่ายหม่องใดบ่ชัดเจนครับ ให้เบิ่งหน้าคอกกับทางแม่อ้วนดีสุดนะแม่เนาะ
จ้ะ
คันผมนะครับ ลืมถามหม่องใดนะครับ
จ้ะ
ขัดข้องหม่องใดบ่ชัดเจนหม่องใด
จ้ะ
ให้โทรสายตรงกับทางแม่อ้วนเลย
จ้ะ
นะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแม่ คลิปนี้มีส่ำนี้เนาะ
จ้า
ครับ คลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางแม่อ้วนนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า